คำเตือนการทำสีผมโดยเฉพาะการกัดหลายรอบอาจจะทำให้ผมเสียได้ ควรที่จะทำโดยการผ่านช่างมืออาชีพ
เท่านั้น
หรือควรที่จะศึกษาดีๆก่อนนะ คลิปนี้มีความบ้าของคอนเซปต์ติดผมแดง โปรดรับชมอย่างมีสติสัพปัทัญญาก่อนจะไปรับชมกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วย และเสื้อ Nobikim สามารถสั่งซื้อได้แล้วตอนนี้ใต้ลิงก์คลิป
โอเคครับ ตอนนี้อยู่กับเจ้าของร้านแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาพี่วันนี้ผมอยากจะเปลี่ยนสีผมใหม่ แต่ว่าเอาเป็นสีเดิมนี่แหละ สีแดงน่าจะเหมาะกับผมแล้วพี่ใช่ไหม
มันเป็น character ไปแล้วอะนะอ่ะ
ใช่แล้วแล้วถ้าผมจะทำสีอื่นเนี่ยเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้หมดทุกสี
ทำได้หมดเลยใช่ไหม
ทำได้หมด
แต่ความต้องการที่ผมอยากจะได้ก็คือปิดผมสีขาวนะครับ
อ๋อสบายมากเลยเพราะว่าพื้นเราอ่ะอาจจะเป็นคนผมที่ค่อนข้างดูแบบชี้ฟูอ่ะจริงๆแล้วทำได้ทุกสีนะแต่ปัญหาผมที่เราทำมาเนี่ยตอนเนี้ยสีผมเดิมอ่ะมันมันคือสีแดงในการที่จะเอาสีแดงออกไปจากจากพื้นเดิมเนี่ย
อืม
มันค่อนข้างยากนะมันอาจจะทำให้ผมอ่ะ เสียมากกว่าเดิมเพราะเราต้องใช้วิธีการ
อืม
bleaching หรือฟอกหรือน้องๆเรียกกันว่ากัดนั่นแหละ
กัดสีผมอะไรเงี้ยนะที่ทำให้แบบผมเสียผมช็อตผมขาดอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่มันอาจจะทำให้ผมค่อนข้างช้ำไปกว่าเดิมนั้นก็แนะนำว่าถ้าเกิดไม่อยากให้มันช้ำไปกว่าเดิมอ่ะก็คง character เดิมไว้
อืม
ก็ดูดี แต่ว่าอาจจะทำสีแดงที่มันแบบว่าเจิดจรัสมากกว่าเดิมอ่ะ
เจอจรัสเลยใช่ไหมโอเคจัดไปเดี๋ยวเราดูว่านี้จะแบบแดงแป๊ดเจิดจรัสแค่ไหน
อ่าใช่ เออเนาะ โอเค
ไปเฟี้ยวไปฮะ
ครับ
คลิปนี้ก็เป็นแนวทางให้สำหรับคนที่อยากจะทำสีผมนะครับ มาทำที่ร้านนะครับ อย่าทำเองเพราะว่าผมอาจจะเสียได้เนี่ยนี้ผมทำเองนะ กัดกัดแล้วกัดอีกกว่าจะได้อย่างเงี้ย แต่งตัวอยู่แล้วครับ
ตอนนี้กำลังจะเป็นเชฟปรุงอาหารทำกับข้าวไปด้วยทำผมไปด้วย
ถั่วงอกเต็มหัวเลยตอนนี้
เอาจริงๆเคยมีความคิดนะโนบิ
ครับ
อยากเปิดร้านอาหารร้านทำผมที่อยู่ในการ์เด้นอ่ะในร้านนั้นก็จะมีอาหารเสิร์ฟมีสเต็กมีเครื่องดื่มเย็นๆแล้วก็มีดนตรีแล้วก็มีร้านทำผมอยู่ในที่เดียวกัน
อ่า เฮ้ยดีนะ
เออผมอยากทำจริงๆอนาคตผมอยากทำนะ
ดีนะดีนะดีนะ
เนี่ยนะขออนุญาตคลุมผ้าหน่อยนะ
มาครับ
แป๊บแป๊บ
อืม เสร็จแล้ว
แป๊บแป๊บ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการหน่อยนะ
ครับผม
นะเสื้อยูเนี่ยนนะวันนี้ก็ผลิตภัณฑ์ดีๆที่เราจะนำมาทำให้กับคุณโนบิวันนี้นะเราจะเนรมิตสีแดงเจิดจรัสให้ออกมาว่ามันเจิดจรัสแค่ไหน
Master Union เจอจรัส จัดไปครับผม
นะครับแล้วก็จะทำการนะครับผสมอาหาร
เฮ้ย
ลงบนหัว
จริงจังจะทำร้านอาหารจริงๆนะเนี่ย
อ่ะเพื่อนเพื่อนถ้าเกิดมามาร้านอาหารที่มันตัดผมได้เอาจะอาจจะกินอาหารตัดผมฟรีเลยตัดผมฟรีกินอาหารเครื่องดื่มแบบเย็นฉ่ำใจอย่างเงี้ยดีไหมจะเป็นร้านทำผมที่อยู่ในสวนความร่มรื่นมีดนตรีเบาๆสดให้ฟังนะ
อ่า ผมอยากเห็นภาพแล้วพี่เขาทำอะไร
นะ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรีบทำกันเลยเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปทำร้านกัน
ทุกคนถ้าใครอยากดูนะ กดไลค์คลิปนี้ไว้เลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าร้านพี่เราจะเป็นยังไงในอนาคตนะครับ
นะ เดี๋ยวได้ได้เจอกันแน่
จัดไป
Two thousand years later.
ผมก็จะเริ่มจากการที่ปรับที่โคนผมของโนบิก่อนนะนะ
ไม่ได้กัดสีผมนานมาก
วันนี้เราจะมาเจอจลัดกันนะ
สภาพอย่างนี้แล้วกัดประมาณกี่รอบครับอาจารย์
น่าจะต้องสักประมาณสักสองรอบเพราะว่าทำไมถึงต้องสองรอบรู้ป่ะเราจะพยายามจะถนอมผมของโนบิไว้ให้มากที่สุดถ้าเกิดเราจะใช้
อืม
product ที่มันทำงานเร็วๆและแรงๆอ่ะผมที่มันเคยโดนเคมีซ้ำซ้อนเนี่ยมันอาจจะเสียหายหนักไปกว่านี้ได้เราจะพยายามใช้เวลาทำงานค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆค่อยๆทำให้เขาแบบว่าไม่โดนทำลายเกินไป
อาจารย์ครับหลานแล้ว อืมแต่ถ้า
น้องๆที่เพื่อนๆหรือทุกคนที่ดูอยู่ถ้าจะทำแบบนี้นะครับแนะนำว่าให้หาความรู้ก่อนนะครับเพราะว่าเคมีอ่ะถ้าเกิดทำทำดีมันก็โอเคถ้าทำไม่ดีมันมีผลเสียตามมาเลย
ใช่อย่างแบบในในรูปในข่าวอะไรเงี้ยที่แบบว่าผมเปื่อยผมอะไรเงี้ย
นะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเขาเห็นนะ
<laughs> ทำเองนี่
ใช่อ่าเดี๋ยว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 ตอนนี้เราจะทำการ
อ่านั่นแหละ
bleaching หรือฟอกผมหรือว่าที่เพื่อนๆน้องๆเรียกกันว่ากัดนั่นแหละ
อืม
ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวก่อนที่จะลงสีเดี๋ยวมาทำให้ดูอีกทีหนึ่ง
โอเคครับผมจัดไปฮะ
เนาะ
ทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ระหว่างรอ เล่นเบเบกับลูกเจ้าของร้าน
อ่า
หนึ่งสองสาม อ่าเหนื่อยชนะจริงด้วยอ่าใครใครแข่งกับพี่โรบิอันนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้ก็มีเนี่ย
มา นี่ครับแข่งไปเบสแล้วล่าสุดใส่ยังไงเนี่ยใส่ไงเนี่ยนี่ใส่ไง
ไปไง ซื่อๆอย่าไปดูกล้องเลย
อยากจะเล่นนะแต่เล่นไม่เป็น
อันนี้อันนี้
แล้วก็
อ่า อ่าแล้วก็ดึงแรงๆ
แล้วก็ โอ๊ย
เอ้า
ให้มันเข้าล็อกก่อน
โอ้โหอายเด็กทุก
โอ้ย
แล้วอันเนี้ย
เฮ้ย
ใครชนะ
พี่ชนะแล้วแหละเอ้ย
อ่า เอาใหม่เอาใหม่แค่นี้อ่ะ
อู้
มีไฟด้วยแบบมีแบบมีไฟด้วย
มีให้เลือกด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
เชดเบเบดมีไฟด้วยว่ะทุกคน
เอายัง
มาครับยกที่สอง
หนึ่งสอง
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของพี่จะล้มแล้วเรียบร้อยของใครชนะ
ใครชนะใครชนะ
น้องชนะ
อ่าใครชนะอ่าน้องชนะ
เจ้านี้เล่นกันสามคน
มามาสามคนมา
อ่าสามคนละเกมอะไรเงี้ยอ่ะ อ่าของใครนี่ของใครแพ้
เจลิน
ของโนบิก็ดีนะพี่แล้วเนี่ย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผ่านไปแล้วสามสิบนาทีนะครับนี่ดูสีผมเราตอนนี้สิเป็นสีอะไรสีน้ำตาลน่าจะต้องกัดอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้แวะเล่นเบเบกับน้องมา โอเคครับตอนนี้กัดไปแล้วสองรอบนะครับผมน่าจะรอบนี้แหละจะได้ลงสีแล้วนี่ กลายเป็นลุงโทนี่แล้ว ที่นี่ก็ไม่ได้มีแค่ทำสีผมอย่างเดียวนะทุกคนก็มีทำหลายอย่างเลยนี่ดูดูดู
อืม อ่า ทุกอย่างนะฮะ
มีอะไรบ้างฮะมีเคราตินสปา
มีเคราตินสปา มีทุกอย่างครับ ที่เกี่ยวกับเส้นผมคอยทุกอย่างนะ เพื่อนเพื่อนจะทำสักครั้งแล้วเราก็ลองเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ มาใช้กับศีรษะกับเส้นผมเราจะได้ถนอมนะสำหรับเพื่อนๆที่มองหาแชมพูใช้อะเชื่อป่ะแชมพูที่ผมใช้ในร้านเนี่ยก็เป็นแชมพูที่ไม่ไม่ไม่เป็นแบบแบรนด์ชั้นนำนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู
อ่า ก็คือเป็นสูตรอ่อนโยนนะครับ
นี่ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูอ่อนโยนทั้งมือทั้งเส้นผมเดี๋ยวให้ดูนะ
แชมพูที่ใช้สระตอนนี้นะทุกคน
สระเมื่อกี้หอมไหม
หอมหอมตอนนี้ได้
หอมแล้วนุ่มมากเลยนะ
ได้กลิ่นอยู่ครับ
หอมแบบแบบอารมณ์อารมณ์แบบว่าเราได้สปาผมอะ
ใช่แล้วขวดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขวดร้อยกว่าบาท
เฮ้ย
ห้าลิตร
ห้าลิตรขวดละร้อยกว่าบาท
คุ้มไหม
คุ้มดิ
เนี่ยแล้วก็มาซื้อใส่ขวดที่เรามีอะไรก็ได้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าดีมาก
อันนี้คือแบบไม่ต้องจำเป็นต้องทำผมก็ได้ใช่ไหมซื้อไปสระแบบว่า
สระปกติได้เลย
ปกติได้เลย
นุ่มมากหอมมาก
อ่า
ทั้งนุ่มทั้งหอมแล้วนี่อีกตัวหนึ่งนี่เป็น conditioner หรือครีมนวดนะเนี่ยร้อยกว่าบาทจริงๆ
อ่า คุ้มนะ <laughs> ใช่เหรอถ้าเห็นอย่างนี้แบบราคาแบบสามร้อยสี่ร้อยแล้วแบบผมนึกว่าราคาร้อยสามร้อยสี่ร้อย
จริงๆใช่ ดีมากแล้วหอมแบบหอมแบบพรีเมียมอ่ะ
เออ
หอมแบบกลิ่นแบบผู้ดีอ่ะนะเพื่อนๆลองลองดูเดี๋ยวให้ให้โนบิ
อ่าเดี๋ยวปักตะกร้าไปครับทุกคนนะทุกคนใครสนใจก็ไปกดสั่งซื้อได้นะทุกคนบางคนก็สงสัยไงว่าร้านตัดผมเขาใช้ยาสระผมอะไรสระให้ใช่ไหมเวลาแบบหอมๆอะไรเงี้ย
ลอง ตะกร้าไว้ให้ ใช่ อ่านี่ ใช่ นี่จะเป็นตัวนี้ก็สวยของเรา
อะไรอ่ะพี่
นี่ตัวนี้จะเป็นตัวดีท็อกหนังศีรษะไงคือหลังจากที่เราทำเคมีแล้วเนี่ยหนังศีรษะโนบิอาจจะระคายเคืองหรือมีสารตกค้างตัวนี้จะช่วยกลับมาบำรุงหนังศีรษะให้มันมีความ
โอ้
balance เหมือนเดิมอะค่าของเส้นผมไม่ไม่ไม่แห้งเกินไปไม่ชื้นจนเกินไปแล้วก็ล้างสิ่งที่มันตกค้างที่มันอยู่ของหนังศีรษะที่เราทำเคมีกันเมื่อกี้ออกไปให้หมดเวลาไปทำสีผมอีกทีนึงเนี่ยมันจะได้ถนอมด้วยนะครับนี่ตัวนี้จำหน้าตาไว้
อืม อ่า
นะครับของยูเนี่ยนนะครับ
นี่ครับปักตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนอ่า
มาเรามาดูกันวิธีการทำง่ายๆเลยนะหลังจากเราสระผมเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็จะฉีดนี่ตัวนี้ออกไป
อ๋อเป็นแบบฉีดนะครับสเปรย์ฉีด
อ่าฉีดฉีดเลยนี่ลูกค้า
อืมมันเป็นสีเขียวๆอย่างนี้เหรอครับ
อ่าใช้แล้วก็นวดก็นวดให้ทั่วนะเพื่อนๆนวดให้ฟองมันออกเนี่ยถ้าฟองยิ่งเยอะยิ่งมีสารตกค้างเยอะถ้ามีฟองเยอะสารตกค้างยิ่งเยอะนะครับเพื่อนๆ
อืม
ถ้าไม่มีฟองเลยก็แสดงว่าไม่มีสารตกค้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาโนบิไปขึ้นยานอวกาศกันแล้วครับแท แทน
อะไรอ่ะพี่
นะตัวนี้จะเป็นตัวโอโซน
ตัวโอโซน
ทำตัวบี ของเคมี
อืม
มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
อ๋อเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยเย็นมากเลยพี่
สบายไหม
สบายนะพี่
ตอนนี้กำลังจะถึงครึ่งหนึ่งของดาวอังคารแล้ว
คือเคยมีคนหลับป่ะพี่
นี่หลับส่วนใหญ่หลับ ส่วนใหญ่หลับถ้าเกิดเราทำกับลูกค้าจริงบรรยากาศจะเป็นแบบนี้ อืมมันก็จะเป็นประมาณนี้ลูกค้าก็จะ
อืม
ง่วง นะ สบายใช่ไหม เออหลับสบายเลยเนาะอ่ะ
ถึงเวลาลงสีผมแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราไปกัดสีผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะทั้งบำรุงทั้งอบไอน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แทน
โอ้โหกดขนาดนี้โอ้โห
เป็นไง
นี่ เป็นไงสว่างไหมขนาดดูแค่นี้น่าจะสีติดก็น่าจะสวยแล้วนะ
หลังจากนั้นผมก็จะใช้นี่เลยคือตัวคอลลาเจนเทนนะป้องกันการทำเคมีไม่ให้ผมเสีย
มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วขั้นตอนนี้คิมจะขอเร่ง speed เลยละกัน
ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความละเอียดสูงมากเพราะว่าถ้าลงสีไม่ถึงเนี่ยสีผมก็จะดูไม่สม่ำเสมอ
เพราะ สี และทุกคนว่าคิมเหมาะกับผมสีแดงหรือเปล่า
แต่ว่าส่วนตัว
ผมชอบนะ
Two thousand years later.
มาเมื่อกี้เราไปล้างผมมาเรียบร้อยแล้วนะฮะมาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงพี่เป็นไรฮะ เจ้าของร้านเป็นไรฮะ
แผ่นแผ่นแผ่นมาลุ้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 น
มาดูก็น่าจะภูมิใจในฝีมือนะครับผมมาครับ
มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น
มาพี่ยับเปิดได้เลยว้าว
อืมเป็นไง
โอ้โหเป็นไง
เจอแจมจลัดนะ
เป็นไง Nobikim เด็กวัด
อืม
มันต้องแบบนี้สิวะโอ้โหแดงแบบนี้
เป็นไงสมใจแดงไหม
โอ้โห เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับสำหรับการทำสีผมกี่ชั่วโมงครับพี่
ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมงตั้งแต่ตอนเที่ยงครึ่งนะครับผม
ใช่ ก็
ถือว่าโอ้ประทับใจมากเลยครับพี่
ตอนนี้วันนี้ ชอบไหม
ชอบชอบสวยมากผมรู้สึกว่าทำผมในวันนี้มีไฟขึ้นเยอะเลย
สีเขียวต้องมาละ
ให้มันเป็นไอ้นี่เลยปะอ่า
เป็นมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
สีเขียวต้องมาละเดี๋ยวทำเส้นเลย
อ่าประมาณนี้นะทุกคนเอาพี่ฝากฝากร้านหน่อยครับผมฝากร้านทำผมหน่อยครับ
ร้าน The Heaven Professional ครับอยู่รังสิตคลองหนึ่งด้านหลังคอนโดลุมพินีทาวน์ชิพรังสิตนะครับอยู่ตึกเฮดนะครับอยู่ตรงข้ามกับ
อ่า อ่า
ซี เจ มอ ด้านหลัง คอนโดลุมพินีรังสิตนะครับ
ฝั่งตรงข้ามกับแจ่วฮอนเลยนะทุกคนมองมาก็แจ่วแจ่วอะไรนะ
เจ้าเฮงเจ้าเฮง เจ้าเฮงเจ้าเฮง
แจ่วแฮงแจ่วแจ่วแฮง
เจ้าเฮง
แจ่วเฮง
อ่าใช่
นะครับนั่นแหละก็อย่าลืมแวะมาใช้บริการกันได้นะครับใครอยู่แถวนี้นะครับผม
ได้ครับแต่ว่าจองคิวกันมาก่อนได้ครับศูนย์แปดศูนย์
อ่า
สองศูนย์ส สองสี่แปดสองแปดนะครับ
สำหรับวันนี้บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับหวังว่าจะชอบนะฮะบ๊ายบาย